บูชาเดือนสามพระจันทร์งามสวยเด่นในคืนคืนวันเพ็ญสิบห้าคำให้จดจำไว้ 가 a 자 u ไมยังคันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสารเนนะสหปัญจาสีลานิยจามะสุติยามปีไมยังคันเตวิสุงวิสุงรักนัตถายะติสารเนนะสห ปัญจาสีลานิยาจามะตาติยัมปีมายังพันเตวิสุวิสุงัะขณาทายาทิสระเนนัสหาปัญจสีลานิยาจามะอันน้ามาทางค สรัทธากราบไหวลูกกลานพี่น้องคนไทยชาวพุทธได้รวมใจทำบุญได้เกิดเหตุการณ์น่าอัศจรรย์ปรากฏไว้วัดเวรุวันร่วมใจพระสงฆ์ใหญ่ประชุมคอยนนน

มัตตกาพัตนานี้สพปริวาราณิอิขุสังคสสะโอนุชยามะสาธุโนพันเตอิขุสังโฆอิมานิมัตตกาพัตนานี้สพปริวารานิปฏิการหาตุอัมหากันเจวะ มาตาปิตูอาธีนันจ์ปิยาชนะนางทีคารัตังอิตายะสุขายะแปลภาษาไทยยกให้เป็นทุนตนับสนุนละการพูดถ้าอ là quên tham chu mê lông mão mua tham bù <laughs> เ,เหตุการณ์น่าอัศจรรย์ปรากฏไว้วัดเวรุวันร่วมใจพระสงฆ์มู่ใหญ่ประชุมคอยนุนหนึ่งพันสองร,สริลูกเปรียบทำคำจุนอภินญาหกยกให้เป็นทุนสนับสนุนละการพุทธอง์ สประกาศโอวาสามตหัวใจพุทธคำสอนให้พิสูจน์เพื่อพุทธศาสตร์ยืนยงหลักเว้นทำชั่วไม่ลงเมามัวทำกุศลมั่นคงทำจิตใจให้สะอาดเสริมส่งใช้ทรรมดำรงรักษาชี กรรมดีได้ทำสร้างไว้ช่วยให้อยู่รอดปลอดภัยใช้ธรรมนำทางวิธีเรียจตุรมขสันนิบาตประกาศทั่วธานีทุกท่านตั้งใจทำดีกุศลบารมีสินทานภาวนา